สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ วันนี้นะคะในวิชาการงานอาชีพสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่หน่วยเรียนรู้ที่ 1 นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าโต๊ะเขียนหนังสือกระเป๋านักเรียนนะคะ ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ เราควรจะจัดให้เป็นหมวดหมู่นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สะดวกต่อการหยิบใช้งานนะคะ ควรทำอย่างไรบ้างนะคะ กระบวนการนะคะเพื่อให้การทำงานนะคะ มีประสิทธิภาพ ประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดแรงงานนะคะ ผลงานที่ได้นะคะ ก็จะมีคุณภาพนะคะ ซึ่งกระบวนการทำงานนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ การวางแผนการทำงาน 2 การปฏิบัติงานตามแผน และ 3 การประเมินผลการทำงานนั่นเองนะคะ การวางแผนการทำงานนะคะ เป็นการกำหนดเป้าหมายในการทำงานนะคะ แล้วก็กำหนดขั้นตอนนะคะ เพื่อให้เราทำงานได้บรรลุเป้าหมายนั่นเองนะคะ ส่วนขั้นตอนที่2นะคะ ก็เป็นการปฏิบัติงานตามแผนที่เราได้วางไว้นั่นเองนะคะ เป็นการทำงานตามขั้นตอนนะคะ ที่กำหนดไว้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ก็เป็นการประเมินผลการทำงานนะคะ เป็นการตรวจดูผลงานนะคะ ที่เราทำว่าสำเร็จนะคะ ตรงตามเป้าหมายหรือไม่ ถ้าเกิดมีข้อบกพร่องตรงไหนนะคะ ก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นไปนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ วิธีการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นการจัดตู้เสื้อผ้านะคะ การจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นหมวดหมู่นะคะ ก็จะทำให้ ตู้ของเรานั้นดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วเวลาเราหยิบใช้ก็จะสะดวกนะคะ ซึ่งมีกระบวนการดังต่อไปนี้นั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการวางแผนการทำงานนะคะ ซึ่งเราก็จะกำหนดเป้าหมายในการจัดตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็กำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้านะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือการปฏิบัติตามแผนงานก็คือทำไปตามที่เรา ตั้งเป้าหมายแล้วก็กำหนดวิธีการเอาไว้นั่นเองนะคะ ส่วนขั้นตอนที่3ก็คือการประเมินผลการทำงานนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราวางแผนงานยังไง เราปฏิบัติตามแผนงานยังไง แล้วก็ประเมินผลงานยังไงนะคะ ในการจัดตู้เสื้อผ้านะคะ อย่างแรกนะคะก็คือกำหนดเป้าหมายในการจัดตู้เสื้อผ้า เพื่อให้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นระเบียบนะคะ 2ก็คือเพื่ออะไรเพื่อให้หยิบเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ได้สะดวกนั่นเอง ส่วนข้อที่2ก็คือกำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้า เรากำหนดเป้าหมายแล้วแล้วเราก็มากำหนดวิธีการนะคะ โดยการแยกประเภทเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ 2ก็คือรีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย และใส่ไม้แขวนที่เตรียมไว้นะคะสำหรับเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดเราก็พับเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่3นะคะ จัดเก็บเสื้อผ้าที่พับและรีดนะคะ แขวนไว้เป็นหมวดหมู่ ข้อที่4นะคะ เสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้สวมใส่ ควรเก็บไว้ที่ด้านในของตู้นะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่สวมใส่บ่อยๆนะคะ เราก็ควรเอาไว้ใกล้ๆ เพื่อสะดวกในการหยิบใช้นั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นขั้นการปฏิบัติงานตามแผนนะคะ เราก็ลงมือปฏิบัติการจัดเก็บเสื้อผ้าของเราตามแผนที่เราได้วางเอาไว้เลยนะคะ ส่วนขั้นตอนที่3ก็คือการประเมินผลการทำงาน เราก็ตรวจดูว่าเสื้อผ้าที่จัดเก็บแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยไหม สะดวกต่อการหยิบใช้งานหรือไม่นะคะ ถ้ามีข้อบกพร่องนะคะ ให้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือกันดีกว่านะคะ การจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ ควรจัดวางให้มีพื้นที่เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถใช้งานได้สะดวกนะคะ การจัดโต๊ะเขียนหนังสือมีกระบวนการดังต่อไปนี้ หนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเลยเราก็ต้องทำการวางแผนก่อน วางแผนโดยการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็กำหนดวิธีการนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือปฏิบัติงานตามแผนและขั้นตอนสุดท้ายก็คือประเมินผลการทำงานนั่นเองค่ะ มาดูวิธีการนะคะของเรานะคะ การวางแผนงานของเรามียังไงบ้างนะคะหนึ่งเลย อย่างแรกที่เราต้องกำหนดเป้าหมายนะคะ เป้าหมายของการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ1เพื่ออะไร เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือเป็นระเบียบ เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือมีพื้นที่เพียงพอสำหรับใช้งาน แล้วก็เพื่อสะดวกต่อการหยิบใช้งานและเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่4ก็คือง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ ข้อที่2นะคะกำหนดวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือโดย1นะคะ แยกประเภทของที่ต้องการจัดเก็บ2ก็คือวางหนังสือเรียงลำดับจากสูงไปต่ำ หันสันหนังสือออกด้านนอกนะคะ ถ้าเรามีที่คั่นหนังสือเราก็คั่นเอาไว้ไม่ให้มันล้ม การหันสันออกจากข้างด้านนอกนะคะ จะทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย หยิบใช้งานก็จะง่ายขึ้นนะคะ ข้อที่3ก็วางสมุดซ้อนกันนะคะ ข้อที่4ดินสอปากกาไม้บรรทัดนำมาวางรวมกันในภาชนะนะคะ ที่หยิบใช้ได้อย่างสะดวกนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่2ก็คือการปฏิบัติงานตามแผนนะคะ เราก็ปฏิบัติลงมือปฏิบัติตามแผนงานที่เราได้วางไว้เมื่อสักครู่เลยนะคะ ส่วนข้อ3ก็เป็นการประเมินนะคะ ผลการดำเนินงาน เราจะต้องตรวจดูโต๊ะเขียนหนังสือที่จัดเก็บนะคะ แล้วว่าเป็นเรียบร้อยไหมนะคะ มีพื้นที่เพียงพอหรือเปล่าสำหรับการใช้งาน สะดวกไหมต่อการหยิบใช้งาน ถ้ามีข้อบกพร่องตรงไหนเราก็ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูวิธีการจัดกระเป๋านักเรียนกันบ้างนะคะ การจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียนแล้วก็แยกประเภทนะคะ อย่างเป็นระเบียบนั่นเอง จะทำให้กระเป๋าของเราไม่หนักจนเกินไป สามารถหยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้ง่ายนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนของเราก็จะไม่สูญหายนั่นเองนะคะ มีวิธีการจัดกระเป๋าเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะคะ เราก็ต้องวางแผนก่อนจำไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ การวางแผนงานนะคะ ก็จะทำให้งานของเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ขั้นตอนการวางแผนงานก็เหมือนเดิมกำหนดเป้าหมายก่อนนะคะกำหนดเป้าหมายแล้วก็กำหนดวิธีการนะคะทำงานข้อ2นะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือปฏิบัติตามแผนงานที่เราได้วางไว้ และขั้นตอนที่3ก็คือทำการประเมินผลงานนั่นเองนะคะ มาดูวิธีการจัดกระเป๋ากันเลยนะคะ ว่าเราทำยังไงกันบ้าง1นะคะ เราก็กำหนดเป้าหมายก่อนโดยกำหนดเป้าหมายก็คือ เพื่อให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักมากจนเกินไป 2 เพื่อให้มีสมุดหนังสือและอุปกรณ์การเรียนครบตามตารางเรียนนะคะ ในแต่ละวัน 3 เพื่อหยิบใช้และเก็บได้ง่าย 4 เพื่อป้องกันการสูญหาย ข้อที่2นะคะ เมื่อเรากำหนดเป้าหมายเสร็จแล้วมากำหนดวิธีการกันดีกว่า 1 นะคะ ดูตารางเรียนประจำวัน 2 เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียน 3 จัดเตรียมอุปกรณ์และการเรียนให้ครบนะคะ และพร้อมใช้งานโดยแยกประเภทของหนังสือ สมุด แล้วก็อุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยนะคะ 4 ก็คือจัดเก็บหนังสือสมุดแล้วก็อุปกรณ์การเรียนนะคะ ลงในกระเป๋าแยกเป็นหมวดหมู่ให้เป็นระเบียบนั่นเอง พอเราวางแผนงานเรียบร้อยแล้วไปสู่ขั้นตอนที่2ก็คือการลงมือปฏิบัติตามแผนงานนั่นเองนะคะ ก็คือจัดกระเป๋าตามที่เราได้วางแผนไว้เลย ส่วนข้อ3นะคะ ขั้นตอนที่3เป็นการประเมินผลการทำงาน เราก็ตรวจดูว่ากระเป๋านักเรียนที่จัดเก็บแล้วนะคะ มีสมุดหนังสืออุปกรณ์ครบตามตารางเรียน หยิบใช้งานและเก็บได้ง่ายหรือไม่นะคะ ถ้ามีข้อบกพร่องให้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับกระบวนการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านท้ายบทเรียนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เลือกกระบวนการ การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้1อย่างแล้วเขียนลงในสมุดนะคะ พร้อมวาดภาพประกอบตกแต่งให้สวยงามนะคะ หวังว่าไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับนักเรียนนะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ